สวัสดีจ้านะคะ วันนี้จะนำเสนอเมนูต้มไก่บ้านนะคะ ต้มไก่บ้านของเรานะคะ นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ จัดใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟนะคะ เติมพริกป่นลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมนะคะ จากนั้นเราก็นี่ค่ะคือไก่ของเราเอาจากฟิตนะคะ ออกมาแล้วก็มาแช่น้ำไว้นะคะ จากนั้นเราก็สับค่ะนะคะ เอาเฉพาะส่วนที่เป็นตัวของเขานะคะ ไว้ไว้ต้มนะคะ จากนั้นมาเก็บผักของเราต่อค่ะกะเพราในสวนนะจ๊ะ นี่จ้าภาษาลาวเรียกว่าหอมเปนะคะ ผักหอมเปของเรานะคะ ผักชีฝรั่งนั่นเองนะคะ เก็บมะนาวด้วยนะคะ จากนั้นมาเก็บตะไคร้ต่อนะคะ นี่เราก็ได้เครื่องเทศของเราแล้วนะคะ ได้สมุนไพรของเราแล้วนะคะ จากนั้นนะคะมาโขลกกระเทียมนะคะ กับพริกขี้หนูสวนของเรานะคะ ที่เก็บมาจากสวนเราเองนะคะ โขลกพอละเอียดนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ จากนั้นมาใส่หม้อต้มของเราค่ะนะคะ ต้มไปกะว่าน้ำเดือดเราก็ใส่ไก่ลงไปจ้านะคะ เมนูไก่บ้านนะคะ ต้มไก่แบบบ้านๆของเราเลยนะคะ ใส่พริกไปเพิ่มอีกนะคะ พริกลูกโดดเผื่อใครอยากทานเผ็ดๆก็กัดได้เลยนะคะ นี่จากนั้นเดือดแล้วนะคะ เราก็เติมเครื่องปรุงลงไปค่ะ ใส่ชูรสนิดนึงตามด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ น้ำปลาเล็กน้อยนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เริ่มเดือดแล้วนะคะ จากนั้นเรามาใส่พริกไทยนะคะ ใส่กระเทียมเพิ่มโขลกนะคะ ให้ละเอียดนะคะ จากนั้นเราก็จะเอามาหมักนะคะ ปีกไก่กับน่องไก่นะคะ แล้วก็เครื่องในไก่ที่เราแบ่งไว้นะคะ เราก็จะตัวใหญ่นะคะ เราทานไม่หมดครั้งเดียว เราก็แบ่งไว้ทำอย่างอื่นเพิ่มนะคะ จากนั้นเราก็มาหมักให้เข้ากันนะคะ เติมรสดีลงไปด้วยนะคะ ซอสหอยซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็ใส่ผงนัวลงไปนิดนึงนะคะ นี่ค่ะนะคะ ใส่เครื่องปรุงต่างๆลงไปตามที่เราชอบนะคะ ซอสหอยก็จะใส่เยอะหน่อยค่ะ เพราะว่าชอบซอสหอยนะคะ จากนั้นเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันดีนะคะ คลุกเคล้าไปเรื่อยๆค่ะนะคะกะว่าแบบว่าเข้ากันดีแล้วนะคะ คลุกให้เข้ากันเพราะว่ารสชาติจะได้กลมกล่อมนะคะ เวลาย่างไปก็ย่างไปก็จะอร่อยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะเอาไปใส่กล่องเก็บเข้าตู้เย็นค่ะ